เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละครสองทุ่มตอน แก้มบุ๋มเมียโบ๊ทกสมะ เมียอีโบ๊ทกสมะชื่อแก้มบุ๋ม หน้าตาสวยล่อหนุ่มหนุ่มชิดชวี สี่สิบแล้วย่างเลขห้าแต่ดูดี เพราะว่าบินไปเกาหลีเป็นประจำ นางแทนตัวว่าน้องบุ๋มหรือพี่บุ๋ม รักการเรียนไปเททุ่มเรียนภาคค่ำ เรียนภาคเช้าเรียนเข้าไปจนหน้าดำ รับปริญญาเอามาย้ำทำงานจริง เปิดคลินิกศัลยกรรมพาไปผ่า ดูแลหมดทั้งน้ำท่าเป็นยอดหญิง โน่นปุ๊กโกะเพื่อนมดดำยังแอบอิง ร่วมวงการยกบนหิ้งทิ้งไม่ลง ใครอยากสวยรวยยอดไลค์มาทางนี้ จะเหลาคางจมูกชี้หน้าผากโล่ง ใครหัวล้านไปต่อผมนับชั่วโมง กี่ล้านวอนเทใส่องค์นับสตางค์ อภิรักษ์ ซี อี โอ วงฟอเล็ก ชอบทำหน้าให้ดูเด็กชอบเปลี่ยนร่าง คนภาคเหนือเหมือนแก้มบุ๋มผู้เหลาคาง กูสงสัยกูติต่างคิดไปเอง ว่าแก้มบุ๋มสาวเชียงรายไปเข้าแก๊ง ผ่าตัดหน้าผ่าจำแลงจนแจ่มเจ๋ง คือต้นตอร่วมขบวนแก๊งมะเร็ง ผ่าตัดหน้าจนม่องเท่งเข้าตาราง อย่าไปงงกับแก้มบุ๋มดาราสาว เพราะรายนั้นเขาไม่เอาพวกผีสาง ให้ไปถามนงผณีนะน้องนาง เกาะแก้มบุ๋มไม่ยอมห่างแถมวางใจ แล้วก็ศูนย์ยี่สิบล้านคลานด้วยเข่า ทำงานหนักแต่โง่เง่าพลาดท่าได้ อันสี่ตีนยังรู้พลาดยังต้องอาย นงผณีแค่เดินไต่ด้วยสองตีน อีแก้มบุ๋มจับลูกค้ามาทำผัว คืออีโบ๊ทมาเนียนัวอีผิดศีล จรรยาบรรณอยู่ตรงไหนเสือกนั่งฟิน ล่อลูกค้าจนขาดวิ่นกินไส้ใน แต่ก็คงอร่อยรสสดยกหม้อ ได้ผัวเด็กพ่อรูปหล่อมาชิดใกล้ ร่วมกันโกงประชาชนเหล่าคนไทย เที่ยวมาลดีฟทะเลใสไปว่ายดำ นี่กูเล่าแบบรีบๆนะพี่น้อง ก่อนอาบน้ำใช้สมองกูขอพร่ำ เอาสั้นๆสิบกว่าบทแบบผีอำ ไม่ต้องยาวแล้วค่อยย้ำตอนต่อไป จบตอน แก้มบุ๋มเมียโบ๊ทกสมะ
คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาชี